ไงสนุกเหี้ยอะไรของมึงกูถามหน่อย ไร้สาระไอ้สัตว์ สวัสดีแล้วมึงเป็นควยอะไรอ่ะถ้าอยากมีปัญหาก็เข้ามาลำมวยไทยดิ หรือว่าเก่งแค่แต่ปากสร้างความลำบากให้ชาวบ้านเขาไปทั่ววะเบื่อจังพวกเก่งแต่หลังแป้นมีโอกาสสักครั้งจะซัดหน้ามึงเน้นๆน่ะควยแหละคาใจก็เข้ามานัดสถานที่นัดวันและเวลาเลยโถ่ไอ้ควายต่อหน้าทำไมมึงดีจังลับหลังไม่ถึงสิบวิก็นินทากูทุกทีเลย ไม่ต้องมาเรียกเพื่อนพ้องกูไม่นับมึงเป็นน้องและจะตบให้ร้องด้วยไอ้สัตว์ คนจริงก็เข้ามาดิมาคุยกันแบบแมนๆที่ผู้ชายก็ทำกันดิโอเคไม่กล้าก็ไม่เป็นไรแต่ว่านับต่อจากนี้ไม่มีมึงกับกูอีกต่อไป ฝากสังคมแย่ๆที่แม่งทำ พวกมึงแม่งโตแต่ตัวว่ะ โถ่ไอสัตว์มึงน่าเวทนา คุย